しみに閉ざされて泣くだけの君じゃない。熱い胸きっと未来を。
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะฮะไม่ว่าคุณจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับคลิปนี้นะฮะรีวิวของเจ้าตู้คีบโทเรบะชิ้นนี้เนี่ยก็เป็นชิ้นที่45 แล้วก็ 46 นั่นเองนะฮะในกล่องนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในกล่องนี้เนี่ย2ชิ้นนี้จะเป็นอะไรนะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นนะฮะเหมือนเดิมเรามาดูสภาพกล่องรอบๆกันดีกว่านะฮะว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็โดยรวมสภาพกล่องนี้เนี่ยก็มาค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะฮะไม่ค่อยมีร่องรอยการบุบสลายสักเท่าไหร่นะฮะอาจจะมีตรงมุมๆตรงนี้สักนิดนึงนะฮะแต่ก็ไม่ได้หนักหนาสาหัสอะไรนะฮะ โอเคเรามาแกะกล่องดูกันดีกว่านะฮะว่า2ชิ้นนี้45กับ46เนี่ยจะเป็นอะไรนะฮะปึ๊บกรีดเข้าไปนะ และชิ้นนี้ก็คืออะไรเขียวๆเนี่ยตีนใครหว่าเดี๋ยว <laughs> เปิดมาแล้วก็เห็นป้ายของดาบพิฆาตอสูรเลยนะฮะ ป๊าบลึงออกมากันนี่โอ้โหหัวชมพูสดใสมาเลยนะฮะใครกันเอ่ยนะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งนี่ก็หัวชมพูเหมือนกันนะฮะชมพูหรือม่วงวะเนี่ย <laughs> โอเคก็หมดแล้วนะฮะมี2ชิ้นนะฮะโดยชิ้นที่45เนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะฮะจากสลามนั่นเองนะฮะแล้วก็ชิ้นที่46ก็จะเป็นตุ๊กตาน้องมิซึรินั่นเองนะฮะจากดาบพิฆาตอสูรนั่นเองนะฮะซึ่งก็เหมือนเดิมนะฮะในเมื่อมันมี2ตัว2ชิ้นนะฮะเราก็จะรีวิวตามลำดับไปนะฮะเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยก็จะรีวิวชิ้นที่45ก่อนนะฮะส่วนชิ้นที่46น้องมิซึรินะฮะก็รอไปก่อนนะฮะไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะเก็บไปก่อนนะโอเคฮะก่อนอื่นเนี่ยเราไปชมคลิปบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้าชิ้นที่45นี้ได้กันก่อนดีกว่านะฮะไปเลย โอเคฮะนั่นก็คือภาพบรรยากาศตอนที่ผมคีบเจ้ากล่องนี้ได้นั่นเองนะฮะ คือช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นฉากมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็ไม่ต้องแปลกใจนะฮะคือผมเนี่ยถ่ายคนละวันกันนะฮะคือไอ้พวกฉากที่เป็นฉากสีขาวๆน่ะคือผมจะถ่ายตอนแรกๆนะฮะคือผมจะถ่ายพวกคลิปตอนแกะลังเปิดกล่องออกมาดองเอาไว้ก่อนนะฮะแล้วค่อยมาถ่ายตอนคลิปแกะกล่อง figure แล้วก็รีวิวทีหลังนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้คลิปที่แบบเป็นพวกฉากสีขาวๆธรรมดาเหมือนที่เคยเห็นกันนะก็คือจะเป็นถ่ายก่อนนะฮะถ่ายก่อนไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่าพวกฉากที่แบบเป็นผ้าสีแดงเป็นรูปมากิด้านหลังแบบนี้เนี่ยคือจะเป็นคลิปที่ถ่ายตอนหลังๆช่วงหลังๆที่ผมจัดห้องใหม่จัดฉากใหม่นั่นเองนะฮะเพราะฉะนั้นฉากมันก็เลยอาจจะแบบสับไปสับมาเป็นขาวบ้างเป็นรูปมากิบ้างนะฮะโอเคฮะสำหรับ figure ตัวนี้นะฮะก็จะเป็น ฟิกเกอร์ของชิออนนั่นเองนะฮะเป็นตัวละครจากซีรีส์เกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วนะฮะนี่ก็เป็นตัวละครชิออนนะ ก็สำหรับกล่องนี้เนี่ยจะเป็น volume ที่ 7 แล้วนะสำหรับเซตนี้นะฮะก็จะมี 2 แบบด้วยกันนะในเซตนี้นะด้านข้างจะเป็นแบบนี้เลยนะด้านหลังก็จะเป็นภาพ ตัวละครอีกตัวหนึ่งนะซึ่งอยู่ในเซตเดียวกันใน volume ที่ 7 นี้นะฮะก็จะเป็นกล่อง B นั่นเองนะสำหรับตัวละครตัวนี้นะแต่ว่าชิออนเนี่ยจะเป็นกล่อง A นะซึ่งก็มีเขียนไว้ข้างบนตรงนี้ด้วยนะว่ากล่อง A นะฮะนี่ฝั่งนี้ก็จะเป็นตัวหนังสือแบบนี้เลยนะนี่ด้านใต้ก็เป็นรายละเอียดต่างๆด้านบนก็เป็นตัวหนังสือแบบนี้นะฮะไม่ค่อยมีลวดลายอะไรมากนะสำหรับกล่องนะฮะ โอเคเดี๋ยวมาแกะกล่องดูกันดีกว่านะฮะว่าข้างในนี้เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ ครั้งก่อนเนี่ยเราเคยรีวิวท่านจอมานมิลิมไปแล้วใช่ไหมคลิปหนึ่งนะฮะก็จะเป็น figure ในเซตเดียวกันในลายเดียวกันเลยนะ มาดูกันนะฮะว่าข้างในเนี่ยชิออนเนี่ยจะสวยสดงดงามขนาดไหนนะจะเบิ่มเบิ่มขนาดไหนนะฮะ ถ้าดานี่นะในกล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะดึงออกมากันนะปั๊บ ในกล่องก็จะมีทั้งหมดกี่ชิ้นเอ่ย 3-4 ชิ้นด้วยกันนะฮะมีทั้งหมด4ชิ้น4ส่วนนะฮะก็เดี๋ยวขอแกะออกมาก่อนก็แล้วกันนะฮะ โอเคฮะแกะออกมาเรียบร้อยแล้วนะฮะข้างในก็จะมีทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนะฮะเริ่มจากชิ้นแรกนะฮะก็จะเป็นฐานนะฮะเป็นฐานรูปทรงวงรีนะฮะเป็นรูปทรงวงรีสีดำนะฮะไม่มีลวดลายอะไรนะฮะเป็นลักษณะแบบเดียวกับตัวมิลิมเลยนะฮะมีที่เสียบขานะอยู่2จุดด้วยกันนะฮะก็คือเดือยที่ยื่นขึ้นมาข้างบน2จุดนี้เลยนะฮะก็ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะสำหรับฐานนะฮะ ชิ้นต่อมาชิ้นที่2ก็จะเป็นชิ้นส่วนของเส้นผมนะฮะเป็นเส้นผม เขาเรียกผมหางม้าหรือเปล่าพวกผมยาวๆอย่างเงี้ยมัดรวบยาวๆแบบเนี้ยนะน่าจะเป็นผมแบบผมทรงหางม้านะฮะนี่ก็เป็นเส้นผมของเขาเลยนะ ซึ่งถ้าสังเกตเส้นผมเนี่ยจะมีการไล่เฉดสีด้วยนะมันจะมีสีที่ออกเป็นม่วงเข้มๆกับม่วงอ่อนๆซีดๆนะฮะก็ถือว่าสวยงามดีนะไล่เฉดสีออกมาได้สวยดีนะฮะชิ้นต่อมาชิ้นที่3นะฮะก็จะเป็นชิ้นส่วนขานั่นเองนะฮะตั้งแต่ช่วงเอวลงมาถึง ปลายเท้าเลยนะฮะซึ่งชุดของเขาเนี่ยจะเป็นลักษณะออกม่วงๆนะม่วงทึบๆเลยนะฮะ เป็นม่วงแบบเข้มๆทึบๆเลยนะฮะออกมืดๆนิดนึงนะฮะนี่ถ้าเกิดสังเกตดีๆเนี่ยมันจะมีพวก detail ที่เหมือนแบบรอยยับของผ้าด้วยนะนี่นะบริเวณตามเข่าก็สวยงามดีนะฮะ และชิ้นสุดท้ายฮะเป็นชิ้นที่4เป็นชิ้นส่วนของ ลำตัวนะฮะตั้งแต่หัวลงมาถึงช่วงเอวนะฮะนี่นะมีเขาอยู่หนึ่งเขานะฮะแหลมเชียนะฮะโอ้ยแหลมอยู่นะ จิ้มจิ้มดูเนี่ยมีความคมอยู่นิดนึงนะฮะ นึกว่ามันจะแบบเป็นทื่อๆไม่ค่อยแหลมไม่ค่อยคมเท่าไหร่นะแต่ว่าลองเอานิ้วจิ้มๆกดดูเนี่ยมันมีความคมอยู่เหมือนกันนะ ส่วนลำตัวก็เป็นแบบนี้เลยนะฮะเป็นชุดเสื้อผ้าสีม่วงนะฮะม่วงทึบสีเดียวกับตัวกางเกงเลยนะฮะมีชิ้นส่วนที่เป็นเหมือนกระดุมอยู่ด้วยนะฮะ3จุดตรงนี้นะฮะนี่มีกระดุมตรงแขนเสื้อเหมือนกันนะ นี่บนหัวของเขานะเส้นผมก็มีการไล่เฉดสีเหมือนกันนะจะเป็นม่วงเข้มๆกับม่วงอ่อนๆนะฮะนี่ไล่เฉดสีออกมาได้สวยงามเหมือนกันนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาประกอบร่างให้น้องชิออนกันดีกว่านะฮะเอาเส้นผมมาติดก่อนดีกว่านะนี่เราก็เอาเส้นผมนะฮะเสียบไปเลยนะฮะมันจะมีมุมของเขาอยู่นะดูมุมให้ดีๆนะหันมุมหันล็อกให้มันตรงนะถึงจะเสียบเข้าไปได้นะฮะ นี่แล้วก็เอาขามาเสียบ ป๊าบเข้าไปนี่นะฮะกดเข้าไปให้มันพอแน่นหน่อย นี่นะแล้วก็ติดเข้ากับฐานเสียบลงฐานไปนะป๊าบอ้าวผิดด้าน <laughs> ผิดด้านมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะนี่แล้วก็ต้องเสียบลงให้ตรงรูนะฮะ อันนี้ดีอ่ะยังมีให้ดูว่าเป็นรูเล็กหรือว่ารูใหญ่แต่ว่ามิลิมเนี่ยไม่มีให้ดูนะคือรูมันเท่ากันเลยนะฮะคือจะเสียบฝั่งไหนก็ได้เหมือนกันนะฮะของมิลิมอ่ะนะแต่ว่าอันนี้ต้องดูมุมให้ดีๆนะมันจะมีรูเล็กกับรูใหญ่นะฮะเดี๋ยวหมุนให้ดูรอบๆนะฮะเหมือนเดิมฮะใช้ระบบอัตโนมือนะฮะในการหมุนนี่โอ้โหสวยงามมากนะฮะสูงยาวเข่าดีนะฮะพกแตงโมมาด้วย2ลูกนะฮะเส้นผมก็ทำมาได้สวยดีนะมีการแบบพลิ้วสะบัดไปทางฝั่งนี้ด้วยนะฮะ ทำได้ดีอ่ะนะมีการได้เฉดสีด้วยนะสับเส้นผมนี่ซูมให้ดูใกล้ๆนะฮะนี่เห็นมันหน้าใกล้ๆนะตาสีม่วงผมก็สีม่วงนะฮะ นี่โอลิบักแตงโม <laughs> ใหญ่จริงๆนะฮะไม่รู้จะใหญ่ไปไหนนะฮะมีหน้าหล่ะลิมูรู้ถึงชอบนะฮะ <laughs> ขาก็สวยดีนะขาแบบเรียวยาวเลยนะฮะสวยดีนะฮะเห็นก้นด้วยนะก้นเป็นแบบแน่นๆเลยนะฮะแบบกางเกงแนวแบบรัดรูปนะเป็นกางเกงแบบรัดรูปนิดนึงนะฮะเนี่ยเห็นไหมจะเห็นแบบสัดส่วนค่อนข้างแบบชัดเจนเลยนะนี่โอ้สวยงามมากนะฮะส่วนเรื่องตำหนินะฮะจากที่มองดูเนี่ยจะเห็นตำหนิอยู่ทั้งหมด4จุดด้วยกันนะฮะ2จุดจะอยู่ที่ขานะฮะบริเวณกางเกงของเขาอีก1จุดก็อยู่บริเวณตรงนี้เลยนะฮะบริเวณเนินอกของเขานะฮะแล้วก็อีกจุดหนึ่งก็อยู่บนหัวนะฮะโอเคเดี๋ยวเรามาไล่ไปทีละจุดกันนะฮะจุดแรกที่ขาที่กางเกงของเขานะฮะ นี่มันจะมีรอยเหมือนรอยถลอกหรือรอยอะไรสักอย่างก็ไม่รู้นะครับมันเรียบนะมันไม่มีรอยขรุขระนะมันแบบเรียบนะแต่แค่มันจะเห็นเป็นแบบรอยด่างๆเล็กน้อยแค่นั้นเองนะฮะไม่เล็กน้อยหรอกมันก็เห็นชัดแหละนะฮะเห็นค่อนข้างชัดแหละนะแล้วก็ อีกจุดหนึ่งอยู่ไหนวะจากที่เห็นอ๋ออยู่บริเวณนี้เลยนะฮะบริเวณเอวเลยนะบนชิ้นส่วนของกางเกงเช่นเดียวกันนะฮะคือถ้าถอดเนี่ยจะเห็นชัดหน่อยนะ นี่เป็นรอยเหมือนกันกับตรงปลายกางเกงเลยนะฮะแต่ว่ามันจะไม่ได้แบบมีพื้นผิวที่ขรุขระอะไรนะพื้นผิวมันเรียบนะฮะพื้นผิวแบบมันเรียบเนียนนะฮะแต่แค่มันจะมีรอยด่างๆแค่นั้นเองนะฮะซึ่งก็เป็น2จุดที่เห็นได้ชัดเหมือนกันนะฮะ อีกจุดหนึ่งบนเส้นผมนะฮะบนหัวของเขาจะมีจุดสีดำๆเล็กๆอยู่จุดหนึ่งนะฮะเป็นจุดที่ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากมายนักนะฮะ และจุดสุดท้ายนะฮะบริเวณ เนินอกนะฮะไม่เชิงเนินอกสิน่าจะบริเวณ กระดูกไหปลาร้านะบริเวณไหปลาร้าของเขานะฮะมันจะมีขีดเส้นสีดำๆอยู่ขีดหนึ่งนะฮะเป็นขีดจางๆเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะแต่ว่าถ้ามองโดยตรงเนี่ยก็เห็นชัดอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าสีมันค่อนข้างตัดกันนะก็มีอยู่หลักๆ4จุดประมาณนี้นะฮะสำหรับตำหนินะฮะ โอเคครับสำหรับตัวนี้นะฮะถ้าเกิดว่าต้องให้คะแนนเนี่ยก็ ให้เท่ากับมิลิมเลยนะฮะ8เต็ม10นะฮะหักไป2คะแนนจุดหลักๆที่หักเลยเนี่ยก็คือ รอยด่างตรงขาของเขานะตรง ปลายกางเกงกับบริเวณเอวเนี่ยนะมันจะเป็นรอยแบบรอยด่างๆนะฮะก็เป็น2จุดนี้เลยนะฮะที่หักไปหลักๆนะฮะส่วนอีก2จุดก็คือที่หัวกับบริเวณไหปลาร้าของเขาเนี่ยบริเวณหน้าอกของเขาเนี่ยก็ เป็นจุดเล็กๆนะก็ไม่ได้มีส่วนอะไรมากมายนะฮะหลักๆจะอยู่ที่กางเกงซะส่วนใหญ่แต่ส่วนตัวรู้สึกชอบตัวนี้นะชอบกว่ามิลิมด้วยซ้ำนะฮะเพราะว่านมใหญ่กว่า ไม่ใช่นะไม่ใช่ คือที่บอกว่าชอบกว่าเพราะว่าสีหน้าแววตามันดูสวยงามดีอ่ะของมิลิมนะของมิลิม หน้าของเขาเนี่ยที่ผมขัดใจ หน้าของเขาก็คือตรงฟันที่ผมเคยบอกไปว่า มันจะมีเส้นสีแดงๆตรงฟันของเขาที่เหมือนมันขาดแหว่งไปอ่ะมันก็เลยดูแปลกๆตาดูไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะฮะคือถ้าเกิดมันเป็นเส้นที่แบบค่อยๆจางลงจางลงจนหายไปก็อาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าอันนี้คือมันเข้มมาเข้มมาแล้วมันก็ตัดหายไปชึบเลยอ่ะมันก็เลยดูแปลกๆตรงบริเวณฟันของเขานะเวลามองหน้ามันก็เลยรู้สึกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันดูแบบตังหงิดตังหงิดใจนิดๆไอ้ตรงฟันเนี่ยแหละนะของมิลิมนะพอมาเทียบกับตัวชิออนแล้วก็เลยรู้สึกว่าชิออนเนี่ยดูดีกว่าแล้วก็สวยกว่าตัวมิลิมนั่นเองนะฮะโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงก็คอมเมนต์มาติชมกันได้นะฮะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะสวัสดีครับ